สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามบ่ายๆพี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ยัง หนูน้อยโทรมาบอกพี่น้อง ให้เมือเอาเห็ด เพิ่นได้เห็ดว่าซั่น จักผู้ใดผู้ใดมาฝากเพิ่น เพิ่นก็สิแบ่งให้ มาให้พ่อให้แม่กินนำ เออ เฮาก็ได้ปลาเมือแลกเอาพี่น้องเนาะ ปลาเมือแลกเอานำหนูน้อย นี่แหละเนาะ โครงปลานิล ยังบ่ได้สุกดอก เฮาเอาเมือให้หนูน้อย เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดกินกะ จักสิเฮ็ด จักเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดกินเนาะ แต่เพิ่นยังดิบอยู่ เดี๋ยวเมือแลกเอาอันเห็ดระโงกนำหนูน้อย ไปพี่น้องไป บ่ได้เว้าหลายยายห่าง มันแดด ป้า ตอนนี้ก็สิได้แดดครึ้มๆอยู่พี่น้องเนาะ ไป ขัวหัวบ้านพี่น้องเนาะ ขัวน้อย ห้วยหวาย เป็นบ้านหมดแล้วแถวนี้ เป็นเขาปลูกเฮือนปลูกซานหมดแล้วแถวนี้ เดี๋ยวสายจวด อันนี้บ้านโศกสังตูนพี่น้อง อันนั้นห้อยปังน้อย เฮือนงามเขาเจ้า จากบ้านนาห้อยปังเฮามาไปนาโมงนั่นก็ประมาณ 5 กิโลพี่น้องเนาะ 4 กิโลกว่าๆ 5 กิโล อันนี้สิเป็นบ้านนาโมงน้อยพี่น้อง บ้านน้องมอด เดี๋ยวจักหน่อยฮอดเฮือนน้องมอดเลย นี่น้องมอสออกนาบ่จัก อ้าว น้องอ้ายเฮ็ดหยังเด้ น้องอ้าย เข้าฮอดบ้านนาโมงแล้วพี่น้อง ตอนนี้ เป็นร้านค้าเจ้เพิ่น เจ้สาย มาฮอดแล้วพี่น้อง กิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊ก สินไปไสแล้ว
อยากได้โทรศัพท์
ว้าย อยากได้ก็ต้องมานอนนำพ่อตั๊ว
ช่วยตอนนี้มานอน
เอามาพ่อชินนี่ พ่อชินลืมนี่ สวัสดีป้าลุงก่อนลูก สบายดีป้าลุง
โด
ย สบายดีป้าลุงลูก ป้าเทนเอามาแล้วคือว่า
ชื่อหาดีได้
โดย
สบายดีป้าลุง
มานี่พี่น้อง กินของสั่งแป้งรถไปเบิ่งดู
อยู่ไสนะ เอาอันนี้ไปไว้ลูก
ไปไปตู้เย็น
นี่ มาขอถือมันหนัก <laughs> ก็ได้เอาปลาได้มาแลกเอา เออ เฮ้ย สุกเรียบร้อย ว่าละสาว สุกเรียบร้อย อ้าว ใส่ลูก โอ้ย หนูน้อยนี่ ไก่คือเข้าได้ลูกนะ เดี๋ยวอัดติล่ะ ใช้แนวติดแมงวันนะ ข้อยลืมมื้อนะ ข้อยเลยลืมเมือเลย ไปไขประตูให้ข้อย ไขประตูให้ข้อย ในเฮือนน่ะโอ้ยว่าอยากพักผ่อนพี่น้องเอ้ย เก็บถ้วยเก็บชาม
นี่เห็ด
เข้าตู้กับแม่น้องมิ้นแล้ว
นี่เห็ด
โอ้ มาเถอะลูก
มันบ่มีตีน เห็ดบ่มีตีน
ไม่ใช่เลย <laughs> โอ้คือดอกไงแท้ลูก โอ้ยิ้ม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  ตีนมันไปใช้หลาย
มาโห
ที่ให้ค่อยเมิดนี้
นายบอสสิ
ต้องขอบใจเด้อไป เปิดตู้ก่อนตู้เย็น ปลาเขาก่อนยัดปลาเน่า ระวังตีสายติบข่าว บ่ใส่ซ่องฟีดบ่
เอาบอส
ยังลูก บ่ไว้ให้พ่อสินลูก ป้ามีแต่แนวกินเนาะในตู้เย็นเจ้านี่เนาะ ป้าเธอมีแต่แนวกินตัวนี้ เจ้าสิเอาหยังให้ข่อยนี่มีแต่แนวกินหลายๆนี่
เฮ็ดจะกะ
กับหยังลูก <laughs> เก่าหัว ข่อยซาผมให้ว่านี่ยังคันอยู่บ่หัวนะ มาพอเอาเข้ามา
เด็กกะ
เอานี่เข้าตู้ให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยแป๊บนึง หยังลูกนะ
แล้วก็
ผักกั้ง จะซื้อเท่าไหร่ลูก ฮะ บ่ฮู้ เอา ใช้ลูกหาถุงยางไว้พ่อได้ไหม
เจ๊เบิ่งก่อน
เจ้าได้มาใช้เห็ดนะลูก
เฮ็ด
ฮะ ได้มาใช้เห็ดนี่นะ
ไปเรียนไปเอา
เอาน้ำไผ่ลูก ขอไว้ขอไว้ขอสิเอาถุงยางใส่ เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยพอดีแล้วสิปิ้งปน เราก็ได้เอาปลามาแลกกับของลูกสาว เอาถุงยางไว้พอเร็ว
หาก่อนบ่เห็น
โอ้ยคุณดู แต่สะออนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอิหยังคือเป็นจังซี่นี่
ดีว่า
เห็ดผึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ แกงชุดน้ำโอ้ยคือชุดยอดแล้ว
ให้ที่ไปที่ช่องยางอ่ะจะยิ้มบ่
ว้ายคนก็ลืมนี่แล้ว โอ้ยคือไอ้เถอะลูก ฮะ มาไหม อย่าลืมบอกพ่อซินเด้อนั่นเด้อ
อยากไปซื้อกับแม่
โอ้ยคือขาวแท้นี่
เช้านี่
มานั่งตั้งสิ ตั้งพี่เจ้าระวังปีออก
ไม่ถ่ายจริงไง
ได้อยู่บ่ นี่พี่น้องเอ้ย
นี่ บ่มีตีน
คอยนะลูก มันเป็นยังสิบ่มีตีนจับลูกดอกไง
เฮ็ดอีหยังบ่
โอ้ยเห็ดแต่นั้นนะฮะ
เฮ็ดหยัง
ผึ้งเอานี่
เฮ็ดของหน่อย
เบิ่งหน้า <laughs> อ่างปลาลุง
ดอก
มามามา ไปใส่ถุงนี่
โอ้
บ่แยกกันบ่ลอย
ฮะ
บ่แยกกันบ่ ตัวนี้ใส่ถึงพี่น้องเนาะ ยันมุน จะคือไอ้ใช่ลูก จะกินน้ำเย็นไปจักเช้านี่นายจะกินน้ำอารมณ์ไปจัก
โอ้ย เห็ด
ประเทศเอามาบ่ลูกไปเนาะให้ประเทศนี่เนาะขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะ จะผู้ใดเป็นผู้เอาให้เหม็นยังลูกนี่นะ มันกบเน่าปะนี่ คือเหม็นแท้
ดอกนี่ก็มี
เนี่ยปลาลุง สิแยกกันซะก่อนสิเอาเฮ็ดอันลง เอาเฮ็ดเพิงลงก่อน
เห็ดผึ้งมันมีแต่ดอกใหญ่ๆอุ้ยดอกเงย
ใส่มันสิมุน โอ้ ย ดอกเหลืองงามนี่เนาะ
ดอกแดงงาม
เบิ่งอีหยังอันนี้นะ เขียด
ไม่ใช่
อย่าไปเบิ่งอย่าไปเบิ่งมันมิน
นี่เขียดนำ
ไปใช้เลยลูก ดูพี่น้องอันนี้ เฮ็ดเพิง แกงซัมซินัวก่อย ซัมซินัวซัมซินัว
เด่นเด่นเด่น
อันนี้เฮ็ดระโงกพี่น้อง
เห็ดละโงก เห็ดละโงกเอียงเห็ดเอียง
ตีนเฮ็ดระโงกแล้วทุกไซดอกมันตัวมันอันนี้เนี่ยเป็น
ไม่ใช่ดอกมัน อยู่เกี่ยววะ
พืชอยู่พืชย่าคอยได้ลูก คอยได้ลูกเอ้ย <laughs> มันสิแตก <laughs> คอยลูก <laughs> คอยอย่ามันแตก นี่ดอกตัวนี้แล้วนี่เดตีนมันนี่นี่นี่มันนี่
คือใหญ่แท้
<laughs> นี่คือคันจอกเนาะไร
แต่คือคันจอง
ดูเอาใส่นี่มาสิ คือคันจ้อง คอยลูกเอาลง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  โอ้ยคุณดู สะอ่อนพี่น้องเอ้ยขางไผ่มาจ้ำเกลือ เบิดเท่านั้นความแซ่บ
โอ้ดอกมันสวยแต่ดอก
อันนี้กระบอกทิมไม่เสียดายพี่น้องเอามาแกงจำกัน วันนี้เด็กถุงยางมักใหญ่หนึ่ง ใจเด้อลูกเด้อ
ทุ่งยางยังปุย
ขอบใจผู้ที่เอาให้ป้าเทนเนาะ ป้าเทนก็เอาให้เฮา จุเพิ่นได้กินดู เจ้าสิเมื่อเอาข่อยหรอวะลูก
ชื่อได้จ้าไปก่อนยังมานอน
แม่ก็ชื่ออย่างแล้วเนาะ
บ่ยังมานอนตอนนี้
ข่อยสิชื่อให้อยู่ดอก ยังนะ
ชื่อเจ้าแฮปไปก่อนถอยมา
โอ้ยนอนจังหวัดแล้ว
คือใจ
มีการต่อรองมีการต่อรอง น้องแก้มจะบาทก่อน ตรงเมื่อ
ชื่อหายเดิน
โอ้ยหอมเด้
ชื่อหายไอ้ดีใจ
ลูกสาวไทยเด้
อ่ะเจอ เจ็บแม่บ้างอ่อน
เอาไว้ลูกเอาไว้ใส่เอาไว้เลย เอาไว้ลูก มาฮอดนี่ก็สิได้ลำลาไปก่อนแล้วพี่น้อง มาบ๊ายบายปลาลุงกันลูก ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง สุขุสุคน สุหมองสุบอน ที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง โอ้ย กล้องก็ได้มืดๆ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน สำหรับคลิปนี้สำบายดี